โอ้โหวันนี้อยู่กับลินกับด่านเกมอีกแล้ว ลินยามาโอเฟสนะมา ด่านนี้ โคตรจะไม่ชอบ เครื่องปั่นอยู่นู่นโอ้โหโทเทมไฟเยอะมาก เอาเฮียตัน ไอ้เฮียงงที่ไหนตรงนี้โอ้โหงงด่านงงด่านนิดนึง โอ้ยงงไอ้เฮียงงด่านทั้งหมดละ แล้วมันปั่นกันอยู่ไหนวะ โอเคจัดไปพอรู้ตำแหน่งแล้วว่าอยู่แถวๆนั้นกัน โอ้โหมีรอยเท้ารอยเท้า เฮ้ยด่านนี้มีคนมันเงียบจังอะ เสียงปงเสียงปั่นก็ไม่มี เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ลินจะมาโอเฟส ยังกูว่าเหมือนกัน ที่เจ๊ฟ้ากี่ตัววะเนี่ยสัส มันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว ขอมันมีตัวปั่นตรงนั้นไหมเนียนๆได้ปั่นมันไม่รู้ มันปั่นอยู่ฝั่งไหนวะไอ้สัส เหี้ย หายอยู่เมื่อกี้นี่ไงนี่ ตัวเนียนตัวเนียน ไปไหนแล้ววะตัวเนียน ตอนนี้เขาดูแบบ ดูเร็วมาก นี่ไง น้องชาย โอ้ยวนยับเลยว่ะ โอ้โหนั่งรอด้วย ทำให้ลิ้นโกรธ นั่งรอพับไม้ได้หมดนะ เชฟเสร็จไปเครื่องนึงกูเพิ่งแขวนได้คนเดียว ตรงเนี้ยเจอกูแน่ ไปไปไป เอ้าหูยหลุดเดินตก อุ้ย ความเร็ว ไม่ไง เดี๋ยวไอ้ที่เจ๊มันอยู่ตรงนี้อยู่ตอนแรก อ๋อ ไอ้เหี้ย แม่เย็ด แทงหลังก็ไม่มีนะมึงเนี่ย แขวนข้างบนดีกว่าแขวนข้างบนเนี่ย มาเจอกันหน่อยน้องชาย ตัวต่อไปเอาไงดีวะ เดี๋ยวลงมาก่อน อุ้ยตกใจเหี้ย อุ้ยเหี้ยหูหางตาเหรอ <laughs> แย่งกันลงแย่งกันลง โหแล้วกูจะไปหาใครมันมีสองทางเลยวะ เฮ้ย อะไรแล้วโอ้โหมันเหลี่ยมมากูเหรอคิดว่ามึงเก่งแค่ไหนวะ คิดว่ามึงเก่งแค่ไหนวะฮะ จะมาเหลี่ยมหนาอย่างนี้เลยกูอะฮะ ตายซะมึงอะ เขาปั่นกันเร็วมากตอนนี้ หยุดไปแค่นี้พอนะโอเคปะ มีคนเจ็บสองนะตอนนี้ ไอ้เหี้ยเจ๊กเนี่ยโดนกูแน่บอกเลย ตัวปั่นใช่ไหมตอนเนี้ย ได้ตัวปั่นอะ อะไรแล้ว โอ้โห มุกเดิมๆเนี่ย เพื่ออะไรวะฮะ ถามหน่อยเพื่ออะไรวะ เอาเข้าห้องแดงเลยแล้วกัน มันมีคนแรกอะต้องซ้ำทุกคนแล้ววะ แม่จะมาแอบปั่นคนเดียวตรงนี้ มันก็ไม่ได้นะ โอเค อุ้ยได้ยินเสียงนะ อุ้ย รอยเลือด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  เห็นรอยเลือดนะเมื่อกี้ แต่ว่าจางไปละ นี่ไงวาระมันต้องอยู่ข้างในสักเครื่อง มันก็อยู่นี่กันจริงๆด้วยว่ะ คนนี้น่าจะสิ้นเอ้ยน่าจะเฟสสอง เอาง่ายคือไม่เฟสสองก็สิ้นแล้ว เข้าห้องเทพไปแล้วกัน เมื่อกี้เข้าห้องแดงเข้าห้องฟ้ามาแล้วกัน มันมีใครไงตรงนี้ฮะ อุ้ย น้องเฟิงน้องเฟิง ให้เฟดตามไหม อ๋อนี่ไง น้องเฟิงแกจะเงียบไปไหนอะ น้องเฟิง อุ้ยนี่ไม่ใช่น้องเฟิงนี่ว่ะ ถ้าเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรเนี่ย เอ้าไม่รีบพับเรา ลังเลไงลังเลไงตัวปั่นนะเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะไปดึงไอ้เจ๊กมันดึงมาแล้วตอนนี้ว่ะ <laughs> ผมเครื่องไงดีวะเนี่ย เอ้ามาเจอได้ยังไงล่ะเนี่ยฮะโอ้ยคนเดินเข้าไปคนอีกคนนึงนะ โอ้โห เอาคนเจ็บก่อนละกัน อย่ามาเล่นวนอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ทำให้ดูดีเลย ไม่มีใครเฟสสุดท้ายบ้างเลยเหรอ เอาจริงๆนะทุกคนตอนนี้น่าจะเฟสสุดท้ายกันหมดละ บริหารดีนะเนี่ยกู บริหารเฟส ให้เท่าเทียมกัน ฟังเสียงปั่น ไม่มีแข้งไหนปั่นเลย เครื่องปั่นมันก็อยู่แค่นี้แล้ว โซนง่ายนะ อุ้ยมีคนปั่นแตกตรงนั้น อุ้ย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 เลยลงรอยเท้าอะไรเต็มเลยตรงนี้ ไม่เนียนเลยน้องชาย จุดไฟจุดไฟไปนู่นจุดไฟไปนู่นนะจุดไฟไปนู่นนะ จุดไฟไปแล้ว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  อุ้ยอุ้ย อะไรเรา ที่เจ๊กไปตัวนึงมันอยู่ไหนวะ อุ้ยเชียละ คุณลืมหลุมไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เรามาทำอะไรแถวนี้ เรามาทำอะไรแถวนี้ฮะ เรามาทำอะไรแถวนี้โอ้โห แล้วรอยเท้านี่แบบไอ้เหี้ยเต็มไปหมด ไป เล่นลินยังไงก็เก็บสี่ว่ะ มัน 100% เกินไปว่ะการเล่นลินเนี่ย ใช่ป่ะ เออ แม่งเอ้ย เล่นยังไงก็เก็บสี่อะ เบื่อจริง ปุ๊บ แม่นานเลยคลิปนี้ บริหารเฟสดีไง เออ โอเค พอละ ไปละ เจอกัน